Make Love สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการ Make Love รายการสร้างรักสร้างสุขให้กับชีวิตคู่ของคุณ เชื่อว่าหลายๆ คู่ความสุขทางเพศหมดไป เพราะว่าประสบปัญหาจากอาการนกเขาไม่ขันของคุณผู้ชายไว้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 คงไม่มีใครอยากให้เกิดปัญหานี้ใช่ไหมคะ แต่ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญค่ะ เอาเป็นว่าเราลองไปฟังจากปากแขกรับเชิญของเราในวันนี้กับพิธีกรสาวสวยกันค่ะ ว่าเขาเผชิญกับปัญหานี้ยังไงกันบ้าง
มีภรรยา
ครับผม
แล้วก็เลิกรากันไป
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
จิตใจก็แย่ลง
แย่ลง
อืม ความรู้สึกทางเพศเห็นบอกว่าก็หายไปด้วยเหรอคะ
หายไม่ค่อยมีเลยก็ก็ทำแต่งานแต่งานก็ไม่ใส่ใจเรื่องไอ้พวก อย่างว่า
มีโรคประจำตัว
ครับ
เป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นมานานหรือยังคะ
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เห็นเขาบอกมาว่าเรื่องของโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ สุขภาพกายแน่นอนแย่
ครับ
และส่งผลให้สุขภาพทางเพศแย่ไปด้วย
ครับ มีส่วนครับ
อาการเป็นยังไงบ้างอะ
ก่อนหน้านี้ก็คือว่าการแข็งตัวจะแข็งตัวค่อนข้างจะยากแล้วก็แข็งตัวได้ไม่เต็มที่
อืม
Oh no!
ก่อนหน้านี้แสดงว่าเคยไม่มั่นใจมาก่อน
ใช่ครับ อายุเราขึ้นเลขห้าปุ๊บเนี่ย หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปกับร่างกาย
อ่าแน่นอน
ซึ่งพอถึงอายุเราจริง ๆ ครับ เอ๊ะ มันใช่แล้วสิ
ห้าปุ๊บเหี่ยวปั๊บว่า
มันก็
<laughs> ว่าอย่างนั้นได้ไหม
มันก็ถึงอาจจะถึงขนาดนั้นได้ฮะ
จริงไหมคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยพออยู่กับภรรยาไปนานๆจะเหมือนกลายเป็นทำตามหน้าที่ทำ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 ไปอย่างนั้นแหละ
ที่จริง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันน่าจะเป็นมากกว่าจริงอีกเลยนะซ้ำนะ
มากกว่าจริงอีกเหรอคะ
ครับเพราะว่าหลายๆสิ่งแวดล้อมนะที่ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เลยว่าจะดูว่าเหมือนบกพร่องไป
ค่ะ คุณลุงอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะคะ
ครับ
อยู่ที่บ้านมียังอยู่กับภรรยาไหมคะหรือว่าครอบครัว
ก็ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีครอบครัว
ทีนี้ก็มีข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะวัยเจ็ดสิบกว่าปีค่ะคุณลุงหลายๆคนจะบอกว่าช่วงเนี้ยเข้าวัดสวดมนต์อย่างเดียวเลย
ต้องไม่จำเป็นนะครับ
ไม่จำเป็น
คือเอาหลักการทางศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่า เราต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา
เมื่อคุณผู้ชายกล้ารับความจริงว่าเกิดปัญหาในการสร้างสุขทางเพศสัมพันธ์ ทางออกที่สดใสก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่อีกครั้ง เราไปฟังกันค่ะว่าทางออกนั้นคืออะไร
ก็พอดีมีแม่บ้านแถวนี้เขาว่ามีอาหารเสริมพวก เอ็ม วีพาร์
อ่า ค่ะ วี เอ็ม plus เลยคือมีคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันแล้วรู้จักการแนะนำ
ครับครับผม ครับผมกินแล้วมันมีความต้องการทางเพศมั่งมีมันจะให้เราแข็งตัวบ้างอวัยวะ
อืม มันดีขึ้น
มันดีขึ้นร่างกายเราก็ดีขึ้น
จากที่สังกะตายเซ็งเบื่อๆไปเอย
สิ่งมันก็เริ่ม
พอกินตัวนี้ปุ๊บเริ่มมีอารมณ์มีความต้องการ
เริ่มมีเริ่มมีความต้องการ
และจนสุดท้ายมาเจอ
ใช่
วี เอ็ม plus
ใช่ฮะ พอเริ่มทานครั้งแรกปุ๊บ
ค่ะ
พอรุ่งเช้าวัน เอ๊ะ เรานี่มันหนุ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ตื่นแล้วไม่ยอมหลับอ่ะสิครับ
นั่นสิตื่นปุ๊บสะกิดเลยอย่างงี้
ครับผม
อ่าก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์กลับมาดีเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
สุดยอดมากๆคุณผู้ชม ได้หาวิธีการแก้ไหมพี่
เพื่อนมามาชวนให้ทานตัวนู้นบ้างทานตัวนี้บ้างตามท้องตลาดนะครับเรื่องเรื่องสำหรับเรื่องเรื่องเพศนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ทานไปบ้างนะครับหลายยี่ห้อด้วยนะครับ
เยอะเลย ค่ะค่ะ อ๋อหลายยี่ห้อด้วย
ยี่ห้อดังๆก็มีด้วย
อ๋อ
ยี่ห้ออื่นก็เหมือนไปนั่งกินข้าวแล้วก็มันทานข้าวแกงหมดจานมันก็คือจบก็คือมันขึ้นมันแข็งตัวมันเสร็จใช่ไหมครับ
อ่า อ่าค่ะ
แต่ วี เอ็ม พัดเราเนี่ยไม่ใช่อ่ะมันเหมือนนั่งทานเครื่องดื่มทานข้าวทานเครื่องดื่มนั่งฟังเพลงไปด้วย
เป็นยังไงคะ อ๋อ
มันมันมันสุนทรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอมาทาน วี เอ็ม Plus ปุ๊บ
อ่า
ได้เห็นสวยๆงามๆ
อ่า
ภาพน้องนุ่งบิกินี่มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ไหมประมาณนี้นะ
นะครับครับ
<laughs> เราก็รู้สึกได้ว่าอุ้ยเรา
นี่ก็รู้สึกได้
เหมือนตอนเป็นหนุ่มอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ทำให้เราเรารู้สึกว่าอ๋อมันมันมันมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
อ่าครับครับ
ใครดูอยู่ตอนนี้นะคะแล้วคิดว่าสู้คุณลุงไม่ได้อย่ายอมค่ะ วี เอ็ม Plus ช่วยคุณได้แน่นอนวันนี้ขอบคุณนะคะประสบการณ์ดีๆค่ะที่ใครเอาไปใช้ในการ make love ต่อก็ยังได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.